เรื่องของ เลิกกระจอกเนี่ย ผมเอาหนังสือไป ให้ผู้ใหญ่ 2-3 ท่านนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่คำถามเดียวเลยที่มักจะได้ยินตลอดเวลาทุกครั้งที่มีโอกาสได้นำหนังสือไปนำเสนอนะครับก็คือเรื่องของทำไมถึงเขียนคือสั้นๆแบบนี้เลยนะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันผมก็เล่าได้นะผมเล่าได้เป็นฉากๆเลยว่าทำไมทำไมทำไมจริงๆแล้วมันก็จะอยู่ในคำนำผมแหละนะครับว่าเหตุผลที่ผม เริ่มที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ก็เพราะว่าอะไรแล้วก็ภายใต้ความไม่สมบูรณ์ของเนื้อหาในหนังสือเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ผมก็พยายามทำงานทุกวันนะฮะช่วงนี้ก็คือขยายความในหลายๆบทนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการทำวิดีโอทำคอนเทนต์รวมถึงเรื่องของการทำคอร์สมาด้วยนะครับแล้วคาดการณ์ว่าจะมี ลักษณะการขยายความความไม่เข้าใจที่อยู่ในบทต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นในรูปแบบต่างๆนะครับแต่ประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่ามีผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งซึ่ง บอกผมเลยว่าหนังสือผมจะไม่มีคนอ่านหนังสือผมจะไม่มีคนอ่านแน่ๆเหตุผลเพราะว่าถ้าหนังสือผมไม่ได้ตอบโจทย์ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านได้มากพอ จะไม่มีคนอ่านหมายความว่าคนที่จะมาอ่านหนังสือผมเล่มนี้นะครับส่วนใหญ่จะต้องมี หมายถึงผู้ใหญ่ท่านก็ตีความให้ผมนะครับว่าน่าจะต้องมีปูมหลังอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าอะไรสักอย่างซึ่งมันยังไม่ได้อะมีความตั้งใจแล้วมันยังทำไม่ได้อาจจะกระโดดมาซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วก็หาทางที่จะ หาคำตอบภายกับสิ่งที่อยู่ภายในหนังสือ แต่คำถามก็คือจะมีใครสักกี่คน ที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่สำเร็จจะมีใครสักกี่คนที่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องการพัฒนา ตัวเองไปเรื่อยๆในทุกๆวันซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมว่าวิ่งกลับมาหาคำตอบอย่างหนักมากเลยนะครับแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยจริงๆสถานการณ์มันเกิดขึ้นไป 6-7 เดือนแล้วนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าผมยังหาคำตอบไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ผมไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้เพราะว่าถ้านะฮะถ้าคนอ่านหรือว่าคนฟังหรือว่าคนที่อยู่ทั่วๆไปหรือเราท่านก็ตามที่ไม่สนใจว่าจะ เราท่านทั่วๆไปไม่ได้มีความสนใจว่าตัวเราจะต้องพัฒนาไปยังไง นะครับแล้วแต่สำหรับผมผมมีความรู้สึกว่าเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าอาชีพที่เราทำเราจะรู้สึกมันต่ำต้อยแค่ไหนหรือว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามสุดท้ายสิ่งที่จะต้องทำอยู่เสมอคือเรื่องของการพัฒนาอยู่เสมอ แล้วผมบอกเลยว่าพูดคำนี้นะครับผมไปทุกเวทีตกทุกเวที นะครับทุกคนก็จะบอกว่าเพื่ออะไร เพื่ออะไรฉันทำอยู่อย่างนี้ก็สบายอยู่ดีแล้วนะครับยิ่งพัฒนาไปกว่านี้ถ้าฉันเสนออะไรมากไปกว่านี้หน่อย ชีวิตฉันอาจจะลำบากขึ้นนะครับ แต่มันแยกกันนะครับความตั้งใจที่จะพัฒนากับเมื่อเราลงมือพัฒนาไปแล้วแล้วสภาวะแวดล้อมบีบบังคับเราทำให้ ความตั้งใจในการพัฒนานั้นกลายเป็นเรื่องที่มันยากลำบาก แปลว่ามันแยกกันนะฮะ ถ้าเราตั้งใจจะพัฒนาจริงๆไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน มันก็ต้องไปต่อได้นะครับแต่ผมว่า ถ้าเราเอาสภาพแวดล้อมมาบีบบังคับเราแล้วเรารู้สึกว่ามันไปแค่นี้ ก็ทำแค่นี้ดีกว่าผมว่านอกจากเสียเวลาตัวท่านเองแล้วเพราะว่าท่านอยู่เฉยๆทำไปวันๆแล้วก็ไม่เกิดการพัฒนาเสียงบประมาณไม่รู้แหละจะเป็นงบประมาณของใครก็ตามเสียเวลาเสียงบประมาณแล้วมันเสียโอกาสหลายๆอย่างที่ท่านไม่รู้หรอกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะอยู่ในตำแหน่งของท่านนะ อยากจะมายืนตรงนั้นนะ แล้วก็อาศัยความเป็นตรงนั้นพัฒนาต่อไปในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากวันนี้จริงๆเลยก็คือว่าผมไม่มีทางไม่มีปัญญาไม่มีความสามารถพอที่จะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครได้ว่าไปแล้วนะครับผมทำทุกวันผมเขียนหนังสือแล้วผมก็เอาสิ่งที่ผมเขียนในหนังสือมาทำกับตัวผมเองแล้วผมก็มุ่งมั่นว่าจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ได้นะครับแต่กระนั้นก็ตามผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเป็นข้อมูลที่อยากจะส่งออกไปก็คือว่าถ้าท่านไม่คิดว่าท่านจะต้องพัฒนาแล้วนะครับไม่ว่าหนังสือเล่มไหนก็คงช่วยอะไรท่านไม่ได้นะครับแต่ ท่านอย่าเสียใจนะครับอย่าเสียใจนะว่าถ้าวันหนึ่งท่านเดินเดินอยู่กับเพื่อนท่านแต่เพื่อนท่านอะ ไปแล้วนะครับคนอื่นที่อยู่ในยุคท่านเขาไปไหนตอนไหนกันแล้วแต่ท่านยังอยู่แค่นี้ นะครับแล้ว อย่าเสียใจ แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือถ้ามันท่านเจออย่างนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเชื่อไหมท่านก็จะไม่โทษตัวเองท่านก็จะโทษเพราะว่าคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นคนนั้นเขาเป็นอย่างนี้แต่ท่านไม่เคยโทษตัวเองแต่สุดท้ายท่านจะเสียใจแหละเพราะท่านรู้ว่าโอกาสที่ดีที่สุดมันผ่านไปแล้วแต่ต่อให้รู้วันนี้ว่าวันที่ดีที่สุดที่ท่านควรจะทำเรื่องต่างๆเหล่านี้มันผ่านไปแล้วก็จริงแต่ยังไงซะท่านก็ยังเริ่มทำในสิ่งดีๆได้อยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งวันนี้ถ้ารู้อย่างนี้ทำเลยครับ